ค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาค่ะ บรรยากาศดี อากาศหนาว อากาศเย็นนะคะ ปีใหม่แล้วค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นวันปีใหม่ของไทยแล้วค่ะ ค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ความเฒ่าความแก่ของเราก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปีแล้วนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดี สิ่งไหนที่ ที่ไม่ดีก็ขอให้หายไปจางไปกับปีเก่านะคะ เมื่อคืนคุณแม่ก็ไป ค่ะ คุณแม่ก็ไป อันนี้ค่ะ สวดมนต์ข้ามปีทั้งคืนนะคะ มาตีหนึ่งกลับบ้านค่ะ และขอให้มีแต่สิ่งดีๆปีใหม่แล้วค่ะ คุณแม่ขออวยพรให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน เอฟ ซี ของแม่รักทุกท่านนะคะ ค่ะ มีแต่ความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ ทำอันใดอันใดกิจการงานอันใดค้าขายอันใดก็ขอให้รุ่งเรือง ขอให้สมหวัง ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะคะ มีเงินไหลเข้าบัญชีวันละหมื่นละแสนละล้านทุกท่านค่ะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง ไอ้ทุกท่านนะคะ ที่พี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ และก็ เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ ขอให้สุขสมหวังทุกอย่างค่ะ คุณแม่มีงานเก็บตกนะคะ ค่ะ มีงานเก็บตกเมื่อวานคุณแม่ไลฟ์ผ้ามือสองค่ะ เหลืองานเก็บตกอยู่ อยู่ไม่เยอะค่ะ เป็นงานเก็บตกนะคะ ผืนนี้ปกติคุณแม่ขายเก้าร้อยนะคะ แต่เมื่อวานนี้คุณแม่โปรไปแล้วค่ะ เก็บตกอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ โยนทุนนะคะ ค่ะ เป็นผ้ามือสองนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างไม่มีตำหนิ ค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ ผืนนี้ขายเจ็ดร้อยบาทนะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ คุณแม่โปรนะคะ ค่ะ โปรโยนค่ะ เป็นงานเก็บตกนะคะ ค่ะ งานเก็บตกของคุณแม่แล้วค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ภาพไม่ชัดเจน คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ผืนนี้ ปกติคุณแม่ขายอยู่แปดร้อยนี่ก็ลงมาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ไม่มีตำหนิเป็นผ้าคัดเกรดค่ะ แต่คุณแม่โยน โยนทุนค่ะ ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าลายโฮนนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ไม่มีรอยขูดรอยเขียนไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ผ้ามือสองก็สวยนะคะ ใส่สบายพลิ้วมากค่ะ ค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ ผ้าหายากมากนะคะ มือสองจะหายากกว่ามือใหม่ค่ะ มือสองเนี่ยค่ะ เดินหาซื้อตามหมู่บ้าน ถ้าผ้ามือใหม่เนี่ยค่ะ อยู่ที่ร้านค่ะ มีเงินซื้อไหม เป็นโกดังเลยค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์นี่ค่ะ ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นรอบโปรค่ะ รอบโยนนะคะ ค่ะ เป็นผ้าลายโฮนค่ะ ไม่มีบาดแผล ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ พลิ้วใส่สบายนิ่มค่ะ ค่ะ พื้นนี้ตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ เป็นผ้าป้ายค่ะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ ผ้าป้ายค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ค่ะรอบเอวอยู่ที่สามสองค่ะ ค่ะสามสองสามสามขยายได้นะคะเพราะว่าค่ะ ค่ะเป็นตัดสำเร็จค่ะเป็นผ้าป้ายค่ะเป็นลายโฮนนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ อ่าคุณแม่ถ่ายคลิปแล้วคุณแม่จะได้ไปงานนะคะงานแต่งค่ะคุณแม่ติดงานเยอะช่วงนี้ค่ะ ผืนนี้เป็นเรียกว่า ค่ะเขาเรียกว่าพรมหยาดฝนค่ะ ค่ะเป็นผ้าหยาดฝนนะคะ ค่ะบ้านไร่หยาดฝนค่ะเขาจะทอแบบนี้ค่ะ ค่ะมันมีลายนะคะมันจะเป็นลายค่ะสีน้ำทะเลค่ะ ค่ะผืนนี้ก็คุณแม่อยู่ที่ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะแปดร้อยบาทเนี่ยค่ะเป็นผ้าใหม่ค่ะ เป็นผ้าใหม่ไม่ได้ใช้งานค่ะเป็นของใหม่นะคะ ค่ะสีน้ำทะเลค่ะเขาเรียกว่าบ้านไร่ค่ะบ้านไร่แล้วก็ มัดหมี่ใส่นะคะ ค่ะมัดหมี่ใส่เป็นหยาดฝนนะคะเป็นดอกผักขะแยงนะคะมันจะเขาจะมัดหมี่ใส่นะอันนี้เจจัวนะคะ เจจัวเป็นสีกลีบบัวค่ะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะคุณแม่โปรค่ะปกติขายเก้าร้อยแล้วก็คุณแม่โปรลงมาแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ผืนนี้ก็อยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะเป็นผ้า ค่ะโปรโยนแปดร้อยบาทนะคะเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะ ค่ะผ้าใหม่ค่ะแปดร้อยบาทนะคะสวยค่ะนิ่มค่ะ ใส่สบายนะคะ ค่ะผ้าราคาแปดร้อยบาทนี้ มีวันนี้วันเดียวค่ะไม่ได้มีหลายเที่ยวนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่ถ้าคุณแม่โยนออกคือคุณแม่โยนออกไปเลยค่ะ ค่ะคุณแม่จะไม่เก็บผ้าไว้นะคะส่วนมากค่ะ ค่ะคุณแม่เป็นคนขายของแบบว่าหมดแล้วหมดเลยค่ะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะหมายเลขสิบสามค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ผืนนี้มีคนทักแล้ว ผืนนี้มันเป็นผ้าใหม่นะคะ หางไอหางกระรอกกระนิวค่ะ อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะปกติคุณแม่ขายหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ โปรลงมาโยนแล้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ ค่ะสีอิฐค่ะหางกระรอกกระนิวสีอิฐนะคะค่ะสวยมากค่ะ ท่านไหนจะเอาไปแบบว่าบางทีก็ไปตัด ตัดย่ามถวายพระสงฆ์องค์เจ้านะคะ ได้นะคะสีพวกนี้ค่ะ ถ้าท่านอยากไปทำบุญค่ะคุณแม่เคยตัดตัด ตัดย่ามให้ให้พวกหลวงพ่ออยู่ค่ะสีพวกนี้ค่ะ ค่ะราคาโปรโยนราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะผ้าใหม่นะคะ ค่ะหางกระรอกกระเนียวค่ะ ค่ะโปรโยนค่ะ คุณแม่โปรโยนแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็เหมือนกันค่ะ นี่ก็โปรโยนอยู่ที่เก้าร้อยบาทเป็นผ้าไหมค่ะ ความกว้างความยาวสองเมตรไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลนะคะ ผ้าไหมนะคะ แต่ว่าคนเขาร้อนค่ะ เหมือนคนร้อนเงินค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำได้ค่ะ อันนี้ก็สีอิฐค่ะ สวยค่ะ นี่ก็เก้าร้อยบาทนะคะ ผ้าไหมนะคะ ค่ะหยาดฝนค่ะ เขาเรียกว่าบ้านไร่หยาดฝนค่ะ เต็มสองเมตรผ้าไหมค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยค่ะ เอาไปตัดเสื้อซัฟฟารีให้กับพ่อบ้านก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ ตัดเสื้อตัดอะไรก็สวยค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าพรมหยาไอบ้านไร่หยาดฝนค่ะ ค่ะ โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ทักคุณแม่เข้ามาค่ะ ค่ะ นี่ก็เจ้าเดียวกันค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาท คุณแม่โปรโยนนะคะ เป็นผ้าไหมนะคะ ผ้าไม่มีตำหนิค่ะ ไม่มีรอยขูดรอยเขียนนะคะ ค่ะ ไหมน้อยด้วยค่ะ สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ หยาดฝนนะคะ ค่ะ ช่วงนี้จะแดดเข้าค่ะ ค่ะ เป็นลายแบบนี้แหละค่ะ มันจะเป็นลายหยาดฝนค่ะ ผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาท คุณแม่โปรโยนค่ะ เก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืน งามทุกผืน แจ่มทุกผืนค่ะ เก้าร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดบุญรักษาพาคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ ปีใหม่แล้วขอให้รวยๆทุกท่านค่ะ ดีค่ะ